เราก็ได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับเอมีนมาหลายวิดีโอแล้วนะคะ วิดีโอนี้ก็น่าจะเป็นวิดีโอที่สนุกที่สุดเกี่ยวกับเอมีน เพราะว่ามันเกี่ยวกับกลิ่นของเอมีนค่ะ เอมีน เอมีนมีกลิ่น นะคะ โดยปกติแล้วในสถานะแก๊สมันก็จะมีกลิ่นเหมือนแอมโมเนีย ซึ่งเป็นกลิ่นที่แรงนะคะ ถ้าเป็นสถานะของเหลวก็จะกลิ่นเหมือนปลาเหมือนปลาตายอะนะคะ หรืออาจจะปลาเน่า แล้ว ถ้าหากว่าเราดูโมเลกุลบางตัว อย่างเช่น ตัวนี้ไตรเมทิลเอมีน เอช สาม ซี ไนโตรเจน เรามี ซี เอช สาม แล้วก็มีอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวตรงนี้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือไตรเมทิลเอมีน ซึ่งให้กลิ่นเหมือนปลานะคะ กลิ่นมันจะเหมือนปลา เอาละค่ะ ที่เราพูดถึงกลิ่นของมันนะคะ ก็เพราะว่าในวิดีโอนี้เราจะได้รู้จักกับโมเลกุลใหม่ที่มีชื่อว่า Aldehyde ซึ่งมันสามารถต้านกลิ่นของเอมีนได้นะคะ บางครั้งโมเลกุลของ Aldehyde เล็กๆก็มีกลิ่นที่แรงได้นะคะ อย่างเช่นฟอร์มาลดีไฮด์ เราลองมาดูโมเลกุลของ Aldehyde กันเลยค่ะ นี่ก็เป็นโมเลกุลของฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ นี่ก็เป็นชื่อทั่วไปของ Aldehyde ค่ะ ซึ่งมันใช้สำหรับเก็บรักษาอะไรบางอย่าง อย่างเช่นในวิชาชีววิทยา เราอาจจะเคยเห็นกบอยู่ในสารละลาย ซึ่งนั่นก็จะเป็นสารฟอร์มาลดีไฮด์ สะกดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเรียกชื่อโมเลกุลเหล่านี้กันอย่างไรนะคะ ถ้าเรามีโมเลกุลที่ใหญ่กว่านี้ กลิ่นของมันก็จะดีกว่านี้นะคะ อาจจะกลิ่นหวานๆ หรือเหมือนกับดอกไม้ อย่างเช่น ถ้าเรามีเบนซาลดีไฮด์ ซึ่งเราอาจจะเจอจากอนุพันธ์ของเบนซีนนะคะ เบนซาลดีไฮด์ตรงนี้นะคะ โมเลกุลของเบนซาลดีไฮด์ อันนี้ก็เป็นโมเลกุลที่คุณอาจจะเดาได้ว่ากลิ่นมันเป็นอย่างไรนะคะ วงแหวนเบนซีน แล้วก็มีคาร์บอน หนึ่ง สอง สาม คาร์บอน คาร์บอนตัวสุดท้ายมีพันธะกับออกซิเจนและไฮโดรเจน และตรงนี้ก็มีพันธะคู่ด้วยแบบนี้นะคะ โมเลกุลนี้เรียกว่าซินนามอลดีไฮด์ ซึ่งเขียนแบบนี้นะคะ อย่างที่คุณพอจะเดาได้นะคะ โมเลกุลนี้กลิ่นเหมือนชินนามอน อันที่จริงก็เป็นโมเลกุลที่อยู่ในชินนามอน ซึ่งจะให้กลิ่นแบบชินนามอนนะคะ กลิ่นชินนามอนเป็นยังไง คุณคงพอจะนึกออกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็คงจะเห็นแล้วว่าโมเลกุล Aldehyde ที่ใหญ่กว่าจะให้กลิ่นที่ดีกว่านี้นะคะ ในขณะที่โมเลกุลเล็กๆจะให้กลิ่นที่ฉุนกว่า อย่างเช่นถ้าคุณเปิดโหลกลก ในวิชาชีววิทยาคุณอาจจะได้กลิ่นฉุนๆนะคะ เอาละค่ะ เราก็พูดถึงเรื่องกลิ่นกันมาพอสมควรแล้ว เราลองมาพูดถึง Aldehyde ทำไมถึงเป็น Aldehyde กันนะคะ คุณอาจจะสังเกตเห็นรูปแบบของโมเลกุลบางส่วนกันแล้ว โมเลกุลของ Aldehyde ทั้งหมดนี้จะมีคาร์บอนที่มีพันธะคู่กับออกซิเจน โมเลกุลนี้ก็มีนะคะ และโมเลกุลนี้ก็มีซึ่งส่วนนี้เราเรียกว่าหมู่คาร์บอนิลนะคะ หมู่คาร์บอนิล ตรงนี้ก็เป็นหมู่คาร์บอนิล และตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนิล หมู่คาร์บอนิลยังไม่ใช่หมู่ที่จะแยก Aldehyde ออกจากโมเลกุลชนิดอื่นๆนะคะ เราจะเจอคาร์บอนิลที่โมเลกุลอื่นๆเช่นกันค่ะ คาร์บอนิล สิ่งที่โมเลกุล Aldehyde มีขณะที่โมเลกุลอื่นๆไม่มี นั่นก็คือคาร์บอนิลมีพันธะกับไฮโดรเจนด้วยค่ะ ตรงนี้ก็ขอโทษนะคะ เมื่อสักครู่ลืมวาดไฮโดรเจน เบน Aldehyde เราก็มีไฮโดรเจนด้วย เพราะฉะนั้นโมเลกุลของ Aldehyde จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ มีหมู่คาร์บอนิล แล้วก็มีไฮโดรเจน แล้วก็มีห่วงโซ่คาร์บอน นี่ก็เป็นโมเลกุล Aldehyde ที่ซับซ้อนน้อยที่สุดนะคะ ตรงนี้บางทีก็อาจจะเป็นแค่ไฮโดรเจนแบบนี้ นี่ก็เป็นโมเลกุลที่เราจะพบเห็นโดยทั่วๆไปนะคะ ฟอร์มาลดีไฮด์ เบนดีไฮด์ อ๋อ ขอโทษนะคะ เป็นเบล Aldehyde หรือชินนามัลดีไฮด์ เราก็ยังมีโมเลกุลที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นโมเลกุลที่สำคัญเลยทีเดียว เดี๋ยวขอวาดไว้ตรงนี้นะคะ ออกซิเจน มีพันธะกับ ซี เอช สาม และไฮโดรเจน แอซิทัลดีไฮด์ เราลองมาดูการตั้งชื่อโมเลกุล Aldehyde ที่ผ่านกันมานะคะ โมเลกุลต่างๆเหล่านี้เรามาเริ่มจาก โมเลกุลนี้กันนะคะ ซึ่งเราก็ทำเหมือนกับการเรียกชื่อเอมีนเนี่ยนะคะ โดยเราจะต้องมองหาคาร์บอนที่ยาวที่สุด แล้วเราก็นับคาร์บอนจากตัวที่มีพันธะกับคาร์บอนิลนะคะ ซึ่งนั่นมันก็จะเป็นตัวสุดท้ายเพราะว่ามันจะต้องมีพันธะกับไฮโดรเจนด้วย ขอเน้นนะคะ ต้องมีไฮโดรเจนด้วย เรามีหมู่คาร์บอนิล แล้วก็ไฮโดรเจน เอาละค่ะ เราลองมาดูที่โมเลกุลนี้กันนะคะ คาร์บอนหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่า เมทานอล ซึ่งเขียนแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เมทานอลนะคะ เมทานอลก็คือพันธะกับหมู่ โอ เอช แต่เรามีพันธะคู่ตรงนี้ และเรามีไฮโดรเจนตรงนี้ ซึ่งพันธะคู่นี้อยู่ที่คาร์บอนตัวสุดท้าย นี่ก็คือ Aldehyde เพราะฉะนั้นเราเรียกมันว่าเมทานอล ไม่ใช่ เมทานอลนะคะ สำหรับโมเลกุลอื่นๆที่เราเห็นตรงนี้ ซินนามัลดีไฮด์หรือเบนซาลดีไฮด์เพราะว่าเอ่อเรามีแค่วิธีนี้ที่จะเรียกมันนะคะ อันที่จริงมันก็เป็นเรื่องแปลกนะคะที่ไม่มีใครเรียกฟอร์มาลดีไฮด์ว่าเมทานอลกันเลย หรืออะเซทาลดีไฮด์ก็มีชื่อเรียกตามลักษณะของโมเลกุลว่าเอทานอล เอทานอลไม่ใช่เอทานอล เราลองมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจการตั้งชื่อมากขึ้น ถ้าเรามีคาร์บอนยาวๆ เราก็ต้องใช้ระบบของการเรียกชื่อนะคะ อย่างเช่นโมเลกุลนี้ที่กำลังจะวาดอยู่ มันก็คือโมเลกุลอะไรคะ มันก็คือ Aldehyde เพราะว่ามันมีคาร์บอนิลและไฮโดรเจนอยู่ที่คาร์บอน มีสามคาร์บอน คาร์บอนสามตัวก็คือ prop หรือซึ่งก็คือ propanol เราลองมาดูอีกโมเลกุลหนึ่งอะนะคะ โมเลกุลที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่ง เราจะเรียกมันว่าอะไรนะคะ เราก็มาดูที่คาร์บอนกันก่อน มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรามีคาร์บอนห้าตัว เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเพนต์หรือเพนตา และเพราะว่ามันเป็น Aldehyde เราก็เลยเรียกว่าเพนตานอล เช่นเคยนะคะ เราก็จะนับคาร์บอนตัวที่หนึ่งตรงที่เป็นคาร์บอนิลนะคะ ก็จะมีทั้งหมดห้า และตรงคาร์บอนตัวที่สองก็จะมีพันธะกับหมู่เมทิล ดังนั้นก็จะเป็นสองเมทิล เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นสองเมทิลเพนทานอลค่ะ